มาลองชิมแล้วก็รีวิวนะคะ ชาเขียว 5 แบรนด์ดังกันค่ะทุกคน ก็อันนี้ออกตัวก่อนว่าเพิ่งเข้าวงการชาเขียว ก็ยังไม่ได้กินเก่งเท่าไหร่ ปกติเป็นคนกินกาแฟดำได้ ก็เลยจะเป็นคนค่อนข้างรับรสขมได้ เริ่มจากที่ถูกที่สุดก่อนนะคะ สิ่งนี้คือชาตรามือนะคะ ราคา 55 บาท ทุกอันเราสั่งหวาน 0% นะคะ เพราะว่าชอบกินแบบนั้น หอมมากเลยอ่ะ อุ้ย55 บาทก็ได้ดีอยู่นะเธอ คืออันเนี้ยเราว่าจุดเด่นคือความหอม มีความขมปลายๆเล็กๆ แต่ว่าเป็นแบบจุดที่รับได้ไม่ได้แบบอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อันนี้ถือว่าโอเคนะสำหรับเรา ต่อไปค่ะ อันนี้อเมซอน60 บาท ที่เห็นเหลือๆเนี่ย ไม่ได้มีใครแอบกินนะคะ แต่สั่งแบบแยกน้ำแข็งมา ก็พอเทไปแล้วมันได้เท่านี้จริงๆค่ะ สีต่างเหมือนกันนะเธอ อันนี้มีความแบบเขียวเขียวเข้ม อันนี้มีความแบบเขียวอ่อนลงมาหน่อย คนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มีความตกตะกอนใดๆความหอมไม่สู้ชาตรามือ ค่อนข้างจะจืดสำหรับเรา มีขมปลายแบบเล็กๆ ก็คิดว่าก็กินง่ายอยู่ ต่อไปค่ะ แบรนด์คามูคามู 70 บาท อันนี้เป็นอันเดียวที่ไม่ได้สั่งแยกน้ำแข็งมา อุ๊ย อันนี้คนละแบบแฮะ เหมือนมันหอมคนละแบบเว้ย อันนี้มันมีกลิ่นคั่วๆ อันนี้ก็ชอบนะ แล้วก็ไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะคะสำหรับน้องคนนี้ ต่อไปค่ะ ฟุกุ 95 บาท อันนี้ค่อนข้างขมสำหรับเราแฮะ อันนี้น่าจะเข้มข้นที่สุด ได้ความแบบชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยเลยจริงๆ ถ้าใครอยากตื่น ฉันว่าอันเนี้ยตื่นสุด และต่อไป Starbucks ราคาอยู่ที่ 175 บาท นี่คือเราสั่งเป็นไซส์กลาง ไม่ได้เป็นไซส์เล็กสุดนะ ปกติถ้าเกิดเราไปสั่งเขาว่า pure มัทฉะ เราจะได้ pure มัทฉะลาเต้มา เพราะสูตรปกติของเขาเนี่ยมันจะใส่นม แต่ถ้าเราไม่อยากจะได้นมเราต้องบอกเขาว่าแบบขอไม่ใส่นมนะคะ แล้วเขาถึงจะชงเป็นแบบ pure แบบนี้ให้ อันนี้ก็หอม อันนี้ ชาตามือหอมกว่าสตาร์บัคอีกอะแต่ว่ารู้สึกว่าถูกจริตคือรู้สึกว่าเฮ้ยชาตามือกลิ่นมันดูถูกจริตเรามากคือมันหอมหอมอะแล้วก็ลองลงมาน่าจะเป็นแบบนี่แล้วค่อยเป็นนี่แล้วก็นี่นี่ขอโทษนะเทียบเท่าได้เลยจริงๆว่ะตกใจมากเพราะปกติกินแต่นี้ แต่พอมากินอันเนี้ยเฮ้ยดันชอบชาตามือมากกว่าว่ะแล้วถูกกว่า 3 เท่านี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวลิ้นของดิฉันเองนะคะ ใครชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ หรืออยากให้เราทำซีรีส์นี้อีกไหมถ้าอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์ยี่ห้อมาด้วยนะคะ ว่าอยากจะให้แบบมารีวิวยี่ห้อไหนบ้างนะคะ เย้